คู่แรกนะคะ คู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้คือรักมากๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กจะมาทำสิ่งที่ทุกคนขอมาเยอะมาก ทุกครั้งที่เล่นตอบคำถามใน Instagram นะคะ จะมีน้องๆมาถามว่าอยากให้พี่ปุ๊กเปิดกรุรองเท้า อยากเห็นรองเท้าที่พี่ปุ๊กใส่อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จัดมาตามคำขอให้ทุกคนแล้วค่ะ ก็บอกก่อนเลยนะคะว่าปุ๊กอะเป็นคนที่ใช้รองเท้าเยินมากๆ คือทุกคู่คือแบบสภาพใช้งานทุกคู่นะคะ ไม่เคยซื้อมาแล้วเก็บหรือไม่ใช้ไม่เคยเลยนะคะ รองเท้ามันใช้ได้ทุกวันเนาะ แล้วก็คือใช้รองเท้าคือบางทีแม่ก็บอกว่าเออใช้รองเท้าแบรนด์เนมอะไม่เหมือนไม่เหมือนใช้ของแบรนด์เนมเลยเหมือนใช้ของปลอม
เหมือนใช้ของปลอม
อะไรเงี้ย เพราะแบบปุ๊กใช้เยินมากจริงๆนะคะ ทุกคู่ วันนี้นะคะปุ๊กก็จะแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะคะ ก็คือหมวดแรกก็คือส้นสูง มีแฟลตนะคะ มีเป็นรองเท้าแตะ แล้วก็หมวดสุดท้ายก็คือเป็น sneaker นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ปุ๊กจะเริ่มที่หมวดส้นสูงก่อนนะคะ นี่เลยคู่แรกนะคะ เป็น Dior นะคะ เป็นส้นสูงคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นสีขาว คู่นี้นะคะ ปุ๊กซื้อจากสวิสนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท คือจะบอกว่าแพงนะทุกคน คือเอาจริงๆบางทีซื้อไทยคุ้มกว่านะปุ๊กว่า แต่คือคู่เนี้ย ปุ๊กอะใส่ไม่บ่อย เพราะปุ๊กรู้สึก มันเลอะง่าย อย่างแรกเลยนะ มันเลอะง่าย แล้วก็มันกัดมากๆ คือกัดหนักมากๆ คือเห็นแบบ คือเห็นว่ามันเป็นส้นแบบแค่นี้ใช่ปะ คือมันส้นแค่แบบสองนิ้วเองนะ แต่มันกัดแบบ
ทุกคนคือปุ๊กใส่ไปแค่สองชั่วโมงอะเดินต่อไม่ไหวแล้วเพราะว่าตรงด้วยความที่มันเป็นหัวแหลมด้วยนะแล้วก็ใส่แล้วมันจะบีบตรงเท้านึกออกว่านึกนึก feel ออกใช่ปะคือมันจะบีบตรงนี้แล้วข้างหลังเป็นอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่เป็นแบบเป็นหุ้มปิดอะคือมันยังมีอย่างเงี้ยคือเวลาคือเวลาเดินใช่ปะมันก็จะ feel แบบมีหลุดบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันเดินไม่ค่อยสบายนะคะส่วนมากปุ๊กจะใส่เวลาไปออกงานหรือเวลาออกไปถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะจะไม่เคยแบบใส่ออกไปแล้วเดินทั้งวันนะคะเพราะปุ๊กรู้สึกว่ามันเจ็บขามากค่ะ
ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นคู่สุดท้ายของส้นสูง เพราะว่าปุ๊กเป็นคนที่ โดยปกติอะปุ๊กเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ส้นสูงเลย เพราะว่ามันเดินไม่สบาย คือเวลาจะใส่ส้นสูงอะคือจะใส่แค่ไปออกงานเท่านั้น หรือว่าออกไปเดินสั้นๆ คือไม่ได้จะใส่เดินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปุ๊กก็เลยไม่ค่อยชอบซื้อส้นสูงมาก เพราะปุ๊กรู้สึกว่าซื้อมาแล้วมันใส่ไม่คุ้ม อันนี้ก็เป็นส้นสูงอันสุดท้ายที่ปุ๊กมีนะคะของ Chanel นะคะ อันนี้ซื้อมานานแล้วค่ะ ซื้อที่พารากอนเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่น่าจะประมาณสองปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้
แต่คู่เนี้ยทุกคนรู้ป่าวว่าปุ๊กอะใช้บ่อยมากเพราะว่ามันไม่กัดเลยเห็นแบบนี้นะมันไม่กัดเลยทุกคนคือแบบคือตรงเนี้ยคือตรงหัวก็ไม่หนีบแล้วตรงเนี้ยจากที่แบบอย่างคู่ Dior เมื่อกี้ตรงนี้มันจะมีหลุดบ้างใช่ป่ะเวลาใส่แต่สำหรับคู่เนี้ยไม่หลุดเลยคือใส่แล้วพอดีมากๆคือปุ๊กสามารถใส่ไปเดินห้างได้ทั้งวันก็ไม่กัดนะคะคู่นี้ นี่ ดีงามมากเลยค่ะของ Chanel
ต่อมานะคะ มาต่อกันที่หมวดแฟลตบ้างดีกว่าค่ะ ก็นี่เลยนะคะ เป็น ของ Manolo นะคะ ปุ๊กซื้อมาจากที่ญี่ปุ่น อันนี้จำได้แต่ว่าจำราคาไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวปุ๊กจะแปะราคาไว้ให้นะคะ พร้อมกับชื่อรุ่นนะคะ อันนี้ก็คือเยินมากนะทุกคน เอาจริงๆ มันก็จะแบบเป็นประมาณนี้ มันก็จะคือปุ๊กชอบตรงที่มาหัวมันมีความเป็นเพชรแบบเนี้ย ซึ่งใส่แล้วมันดูหรูหราหมาเห่ามาก คือชอบมากๆ
วันอันเนี้ยปุ๊กอะเอาไปสวิตด้วยเลยนะ เพราะว่าเหมือนที่มหาลัยที่สวิตอะเขา require ต้องใส่แบบเป็นแฟลตอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วปุ๊กรู้สึกว่าคู่เนี้ยมันเรียบร้อยมาก แล้วใส่อะมันไม่กัดเลยนะ คือเห็นเป็นหัวแหลมแบบเนี้ยแต่คือปุ๊กไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่กัดเหมือนกัน เพราะว่าปุ๊กก็ใส่เดินทั้งวัน
อาจจะมีเจ็บบ้างแบบข้างหลังอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยรวมถือว่าดีเลยนะคะ ถ้าถ้าสำหรับแบบหัวแหลมขนาดเนี้ย เพราะว่ามันไม่ได้กัดเท้าปุ๊กมาก ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยแบบใส่จนเยินแล้วเดี๋ยวจะไปทำสปาแล้ว ต่อไปนะคะเป็นของแบรนด์นี้เลย b a l l y นะคะ อันเนี้ยปุ๊กได้มาตอนที่ไปสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนี้เองไม่ถึงเดือนเอง
คือทุกคนคือสยามพรีเมียมเอาท์เลทลดเยอะมากๆเลยนะ ปุ๊กจะบอกว่าอันเนี้ยลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือลดเยอะมาก คือจากป้ายแบบเกือบ สามหมื่นอะอันเนี้ยปุ๊กซื้อมา หมื่นแปดพัน คือถ้าแบบเหมือนบินไปซื้อที่ยุโรปอะคือมันถูกมากๆจริงๆ
ปุ๊กชอบตรงที่มันมีแบบ buckle สีทองอะเหมือนอย่างที่ปุ๊กเคยพูดไปเนอะว่าเวลาปุ๊กแบบใช้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้านะคะ ปุ๊กจะไม่ค่อยชอบ buckle สีเงินเท่าไหร่ ปุ๊กจะชอบเป็นแบบสีทองแบบนี้เพราะปุ๊กรู้สึกว่ามันดูหรูนะคะ อันนี้ก็ใส่สบายมากๆเหมือนกัน ปุ๊กชอบมากๆ คือมันสามารถที่จะสวมเข้าไปเลยก็ได้ หรือว่าเราจะพับ เราจะพับเป็นแบบอย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย เออ ก็ได้เหมือนกัน คือเราสามารถแบบใส่แบบมีส้นหรือไม่มีก็ได้ ซึ่งปุ๊กว่ามันเก๋มากๆแล้วแต่โอกาสที่เราจะไปนะคะ ว่าเราจะใส่แบบไหนนะคะ ต่อไปนะคะก็คืออันนี้ เป็นของกุชชี่คู่นี้ก็รักมากอีกคู่หนึ่งนะคะ ชอบมากๆจริงๆคู่เนี้ยปุ๊กไม่ได้ซื้อหรอกจริงๆคุณแม่ซื้อแม่ไม่ค่อยได้ใส่แม่ก็เลยเอามาให้ปุ๊กนะคะ มันก็พอดีเลยเพราะว่าแบบเท้าปุ๊กกับเท้าแม่ก็คือไซส์แบบใกล้ๆกันนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือจะมีลายแบบผึ้งกับดาวนะคะ ซึ่งแบบมันเก๋ไก๋มากๆคู่นี้บอกเลยว่าใส่สบายมากเหมือนกัน
คือด้วยความที่มันเป็นแบบเป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าหุ้มส้นปกติเนอะมันก็ไม่ได้มีความกัดหรืออะไรแล้วเวลาแบบถ้าใส่วันแรกๆอ่ะมันจะรู้สึกแข็งๆนิดนึงแต่ถ้าใส่ไปเรื่อยๆนะคะมันจะนิ่มมากปุ๊กบอกเลยมันนิ่มมากแล้วมันก็จะใส่เดินสบายมากๆด้วย
ต่อมานะคะมาถึงหมวดรองเท้าแตะหรือว่า sandal นะคะ คือบอกก่อนว่าปุ๊กอะเป็นคนที่ชอบซื้อรองเท้าแตะมาก คือชอบมากกว่าอะไรทั้งสิ้น คือแบบ คือซื้อได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันใส่ได้ทุกวัน บางทีชอบใส่รองเท้าแตะออกไปเดินเล่นนะคะ ปุ๊กก็เลยจะซื้อรองเท้าแตะแบบ เยอะเหมือนกันนะคะ ก็คู่แรกนะคะ คู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ คือรักมากๆ ก็คืออันนี้เลย ของ Bottega Veneta นะคะ นี่ นี่นะคะ ก็
ทุกคนคืออันเนี้ยปุ๊กแบบคือจะเล่าความโง่ให้ฟังเว้ยคือเหมือนตอนแรกอะไปดูที่ช็อปพารากอนใช่ปะแล้วแบบราคามันแบบ สี่หมื่นสามพัน ปุ๊กก็โอเคไม่เอาปุ๊กไปเห็นใน Match Fashion ราคามันแบบรู้ป่ะราคามัน สามหมื่นอะคือเทียบเป็นเงินไทยสามหมื่นแล้วคือปุ๊กเอาเลยจ้ะคือไม่คิดเลยเพราะแบบมันถูกกว่าหมื่นสามใครจะไม่เอา get ปะนี่ก็ซื้อมาสักพักพอของถึงไทยเขาบอกว่าเออราคาเนี้ยไม่รวมค่าภาษีนะปุ๊กก็เลยแบบเอาละแต่ก็แต่ก็คือคิดว่าแบบเออภาษีคงไม่เท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ยสรุปภาษีเท่าไหร่รู้ปะภาษีหมื่นสาม
คือปุ๊กรู้สึกแบบเราจะซื้อมาทำไมเหมือนแบบเหมือนต้องรอของนานกว่าเดิมคือโง่มากๆเอาจริงๆอันนี้ยอมรับเลยว่าโง่แต่คือซื้อมาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่า มันใส่สบายมากเหมือนวันแรกๆมันก็กัดนะพอปุ๊กรู้สึกว่าคือปุ๊กว่ารองเท้าทุกอันป้าที่แบบใส่แรกๆแล้วจะกัดแต่ว่าพอใส่ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนตรงเนี้ยเขาจะขยายขึ้นแต่ว่าไม่ได้ทำให้หลวมขึ้นนะเหมือนเขาจะแบบขยายขึ้นแล้วก็จะทำให้เราใส่สบายมากขึ้นพอใส่ปุ๊บก็จะก็จะแบบไม่กัดแหละก็คือใส่สบายแล้วแบบตรงพื้นเขาเป็นแบบเนี้ย เออมันก็จะมีความเดินแล้วนิ่มคือเคยเห็นเวลาคนคนเดินแล้วจะมีเสียงแปะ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 อะไรอย่างงี้ปะอันนี้ไม่เป็นเลยค่ะคืออันนี้เดินแล้วเสียงนุ่มมากเพราะว่าความที่เขามีอันเนี้ยเหมือนกันให้แบบเออเวลาเดินเหมือนกันลื่นด้วยนะเวลาใส่ไปเดินห้างก็คือจะไม่ลื่นมาก ดีงามมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะอันนี้ปุ๊กก็ชอบเหมือนกันเป็นรองเท้าแตะที่ปุ๊กรู้สึกว่าคุ้มราคาแล้วก็ก็ใส่เป็นแตะปกติได้เลยนะก็คืออันนี้ เป็นของ Valentino นะคะอันนี้ปุ๊กซื้อมานานแล้วจากที่พารากอนเหมือนกันราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะอันนี้เป็นสี สีเทาสีเทาออกแบบน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆหน่อยก็อันนี้ดีมากๆ
ปุ๊กอะใส่ไปเที่ยวแบบตอนนั้นอะใส่ไปบาหลีนะก็ลุยมากๆเลยนะแล้วด้วยความที่เขาเป็นหนังแบบเหมือนหนังแก้วแบบเนี้ยเหมือนเป็นพลาสติกอะทำให้เวลาไปเดินเดินโดนโคลนหรือว่าเดินโดนฝุ่นอะไรเงี้ยก็ไม่เลอะคืออาจจะเลอะแต่เราสามารถใช้ทิชชู่เช็ดออกได้ซึ่งปุ๊กบอกว่ามันทำความสะอาดง่ายมากๆเป็นรองเท้าคู่เดียวที่ปุ๊ก
ไม่ได้เอาไปทำสปาเลยเพราะว่าเราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดมันก็ออกหมดแล้วแล้วแบบคือมันดูใหม่ตลอดเวลาทั้งที่เราแบบใช้ก็ดูเยินนะแต่จริงๆมันก็ยังดูใหม่เนี่ยดูเหมือนของใหม่แต่ดูแบบตรงเท้าดิเห็นปะเยินมากๆนะคะ ต่อมานะคะเป็น สองคู่สุดท้ายที่ปุ๊กมีสำหรับรองเท้าแตะนะคะแต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่คนละสีก็คือ Hermes นะคะนี่เลยปุ๊กอะซื้อซื้อไซส์ สามสิบห้าจุดห้า ใช่ปะซึ่งตอนที่ลองตอนแรกอะมันพอดีเท้าเลยนะแต่ Hermes รุ่นเนี้ยคือใส่ไปเรื่อยๆอะรองเท้ามันใหญ่ขึ้นเว้ยทุกคนคือมันใหญ่ขึ้นแบบตอนเนี้ยปุ๊กอะใส่รองเท้าคู่เนี้ยเราจะหลุดอะคือเดินเดินแล้วก็แบบจะหลุดเพราะว่าเหมือนใส่แล้วมันขยายมันขยายทั้งรองเท้าเลยคือมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนคู่เนี้ยที่ขยายแค่แบบตรงเนี้ยเก็ตปะแต่คู่เนี้ยคือมันขยายทั้งอันเลยแล้วแบบปุ๊กรู้สึกว่าใส่เลยแล้วแบบไม่เหมาะกับไปเดินห้างเพราะมันลื่นมาก
เพราะมันลื่นมาก
ย้ำว่าลื่นมากปุ๊กเคยเกือบลื่นแบบหัวฟาดที่พารากอนเพราะรองเท้า Hermes นะคะคือแต่ว่าถ้าแบบเทียบกับความสวยหรือความเก๋อะมันก็เก๋แหละมันก็สวยแต่ว่าใส่เดินมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่คือแต่ถ้าเอาไปทำกันลื่นก็ได้นะแต่ปุ๊กแบบยังไม่ได้เอาไปทำเลยไงก็นั่นแหละ ก็ลื่นมากนะคะ แล้วปุ๊กก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาล ส่วนใหญ่อะชอบใส่สีน้ำตาลมาก เพราะว่ามันเข้ากับชุดได้ง่าย มันไม่เลอะง่ายด้วยสีน้ำตาล คือเวลาดำมันก็มองไม่เห็นเพราะว่าสีมันก็เข้มอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าสองคู่เนี้ยซื้อมาคนละที่นะคะ คู่นี้รู้สึกว่าจะพรีมาจาก ไอ จี ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนคู่นี้ซื้อจากอังกฤษค่ะ ตอนที่ไปอังกฤษเมื่อสามปีที่แล้วก็ประมาณ หมื่นเก้าพัน เหมือนกันแหละ ราคาไม่ต่างกันมากนะคะ ก็เป็นอีกสองคู่ที่ถึงแม้ว่าจะหลวมแล้วก็จะลื่นนะคะ แต่ก็ปุ๊กก็รักมากๆ แล้วก็ยังใส่อยู่ทุกวันนะคะ ต่อไปนะคะ หมวดสุดท้ายแล้วก็คือ sneaker คือซื้อเยอะมาก รองเท้าผ้าใบเป็นอะไรที่ซื้อเยอะที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ คู่นี้ก็รักมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าใส่แล้วมันทำให้ดูสูง นี่เลย ของ Roger Vivier นะคะ เป็นรุ่นที่แบบ
ทุกคนคือปุ๊กอะสูงไม่ถึงร้อยหกสิบใช่ปะสูงร้อยห้าแปดใส่อันเนี้ยคือแบบร้อยหกห้าคือมันสูงมากอะเดี๋ยวให้ดูทุกคนดูความหนาของส้นมันดิคือมันหนามากมันกี่นิ้วเนี่ยแบบเกือบสองนิ้วอะคือเหมือนเขาเสริมส้นมาให้เราแล้ว แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเพชรอย่างเงี้ยคือปุ๊กชอบความที่แบบเป็นเพชรมากๆไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบวิบวับเนาะ
อันนี้ซื้อจากที่สวิสนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือดีมากๆ แต่ปุ๊กจะบอกว่าข้อเสียคืออะไรรู้ปะ คือมันหนักมาก
คือมันหนักมาก
จริงๆ แล้วมันไม่เหมาะกับขับรถนะคะ เพราะว่าปุ๊กเคยใส่คู่นี้ขับรถ แล้วเวลาจะเหยียบคันเร่งอะเหมือนมันหนักแล้วมันยกขาไม่ขึ้นนะทุกคน แล้วปุ๊กรู้สึกว่าแอบอันตรายนิดนึงอะปุ๊กใส่รอบเดียวขับรถแล้วปุ๊กก็ไม่ใส่อีกเลย เพราะว่า มันหนักนะคะ นี่รองเท้าก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นอีกคู่ที่คิดว่าถ้าใครที่กำลังมองหารองเท้าดีๆนะคะ ก็เป็นอีกคู่ที่ควรที่จะต้องจัดนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นอีกคู่หนึ่งของยี่ห้อเดียวกันนะคะ ก็คือนี่เลย Roger Vivier เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็น Slip On นะคะ ซึ่งอันเนี้ยปุ๊กใส่บ่อยมากๆ ปุ๊กใส่บ่อยมากแบบบ่อยจนเยินนะทุกคนดูดูความเยินดิ คือในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นมากนะ แต่ว่าแบบจริงๆอ่ะมันเยินมากๆเลยนะ แล้วปุ๊กอะชอบแบบความที่มันเป็นเพชรเนาะ อันเนี้ยเป็นคู่แรกที่ได้ของ Roger Vivier นะคะ ซื้อจาก Emporium ค่ะ ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ นี่ มันก็เป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็มีความเป็นเพชรนะคะ นี่ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีความแบบ แบบมีสีดำด้วยอะไรเงี้ย ให้ความเพิ่มความเท่ๆ คืออันเนี้ยไม่กัดเลยนะทุกคน คือใส่สบายมากปุ๊ก
ใส่ไปต่างประเทศด้วยแทบทุกทริปนะคะ อันนี้ก็คือเอาไปสวิตด้วยเหมือนกัน แล้วแบบลุยทั้งลุยน้ำลุยฝนลุยหิมะมาหมดแล้วนะคะ ก็
ยังคงความสภาพเป็น Roger Vivier นะคะ ก็คือไม่ได้แบบเน่าขนาดนั้น นี่ ต่อมานะคะ เป็นอีกคู่หนึ่งที่ใส่บ่อยมากๆเหมือนกันนะคะ ก็คืออันนี้เลย กุชชี่คู่นี้รักมากๆ รักที่สุดในบรรดาแบบ sneaker แล้วนะคะ เพราะว่า ปุ๊กอะชอบความแบบรุ้งตรงนี้เห็นปะ คืออันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนรุ่นใหม่นะ คือแต่คือปุ๊กซื้อมาแบบสักพักแล้วแหละประมาณครึ่งปี เกือบเกือบปีหนึ่งนะคะ ก็
คือปุ๊กเป็นคนที่ไม่สูงมากใช่ปะทุก sneaker ทุกคู่ที่ปุ๊กมีมันก็จะมีความเสริมส้นแบบนี้ทุกคนคือมันก็แบบดูโกงนิดนึงแต่มันก็ทำให้เราสูงขึ้นได้แค่นี้ปุ๊กก็พอใจแล้ว
นั่นแหละค่ะ นี่ก็แล้วข้างในอ่ะปุ๊กชอบมาก มันจะมีความเป็นเป็นแบบลายดอกแบบเนี้ยดีมากๆเลยนะ ปุ๊กรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมือนกุชชี่รุ่นอื่นอ่ะ ปุ๊กก็เลยแบบชอบมากๆก็เลยซื้อมานะคะ รุ่นนี้ตอนนั้นซื้อมาประมาณ เก้าร้อย ฟรังนะคะ ก็ประมาณอยู่ที่เกือบเกือบสามหมื่นประมาณนั้น ซึ่งถือว่าคุ้มกับราคามาก เพราะว่าปุ๊กซื้อมาแล้วปุ๊กก็ได้ใช้ตลอดเลย กลับมาไทยก็ยังได้ใช้นะคะ ต่อมานะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะ เหลือสองคู่สุดท้ายนะคะ คู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่ปุ๊กเพิ่งได้มาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือ Yves Saint Laurent นะคะ เป็น sneaker คิดว่าทุกคนเคยเห็นแบบหลายๆคนหิ้วแล้วเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ หลายๆคนใส่แล้วเนาะ คืออันเนี้ย คือตอนที่ปุ๊กซื้ออ่ะ ปุ๊กซื้อมา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทที่ช็อป Emquartier นะคะ ก็ คืออยากจะบอกว่าตู้คู่เนี้ยกัดหนักมาก
คือกัดแบบคือกัดแบบใส่เดินแล้วแบบทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างหลังขาคือกัดหมดเลยเป็นรอยด้วยนะคือเป็นรอยแดงจนตอนนี้ก็คือยังยังไม่หายเลยนะคะ
แต่ปุ๊กชอบความที่มันเป็นแบบ canvas ปุ๊กอะยังไม่มี sneaker ที่เป็น canvas นะคะ ปุ๊กก็เลยรู้สึกว่าเออปุ๊กอยากได้คู่นี้ แล้วด้วยความที่แบบมันก็แมนแมนเนอะ ปุ๊กก็เลยรู้สึกว่าเออปุ๊กชอบดีไซน์ของเขา แต่พอซื้อมาก็ใส่ไปแค่แบบ สองสาม รอบเองอะไรเงี้ย ก็คือไม่ค่อยได้ใส่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันกัดนะคะ นี่ ต่อมานะคะ มาพบกับคู่สุดท้ายของ sneaker ที่เป็น the best of กัดนะคะ คือกัดแบบ คือกัดหนักมากๆ กัดกว่าคู่เมื่อกี้นะคะ ก็คืออันนี้เลย Christian Dior นะคะ คือกัดแบบจะกัดไปไหนอะลูก คือหนูจะกัดขนาดนี้ไม่ได้นะ คืออันเนี้ยที่ปุ๊กชอบเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่ามันเป็นแบบลายสีแดงแบบนี้ แล้วคือปุ๊กรู้สึกว่าเอ้ยมันเก๋มากเลย แล้วตอนนั้นที่ซื้อมาก็คือ ช่วงปีที่แล้วปุ๊กซื้อมาปีที่แล้วนะคะ ที่ช็อปพารากอน อยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่น กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
แต่ทุกคนใส่แล้วคือปุ๊กอะยังคิดในแง่ดีนะปุ๊กคิดในแง่ดีว่าเฮ้ยเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวมันก็คงกัดน้อยลงแล้วเท้าเราอาจจะยังไม่ชินแต่เนี่ยปีกว่าแล้วคือก็ยังกัดอยู่ปุ๊กเลยรู้สึกแบบท้อกับน้องอะแบบเฮ้ยไม่ใส่แล้วแต่คือด้วยความที่แบบแต่คือถ้าสมมติว่าจะใส่ออกไปข้างนอกหรือว่าไปถ่ายรูปแบบไม่กี่ชั่วโมงอะไรก็ยังได้อยู่นะคือถ้าใส่ถุงเท้ามันก็ยังไม่ได้กัดขนาดนั้นแต่ก็ยังมีกัดบ้างนะคะส่วนใหญ่จะกัดตรงแบบข้างหลังข้างหลังขาอะไรอย่างนี้นะคะ
เออปุ๊กก็เลยรู้สึกเออยังเก็บน้องไว้ตอนแรกจะขายแต่เสียดายพอปุ๊กรู้สึกว่า ซื้อมาแพงเนาะก็เลยแบบจะเก็บน้องไว้แบบใส่เผื่อไปถ่ายรูปเล่นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่ แต่ด้วยความที่ดีไซน์อ่ะปุ๊กชอบดีไซน์ของเขามากเลยนะ อันนี้ก็เป็น canvas เหมือนกันนะคะ นี่นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดกรุรองเท้าแบรนด์เนมทุกคู่ของปุ๊กนะคะ คือเป็นคนที่ชอบซื้อรองเท้ามากๆ แล้วก็คิดว่า คิดว่าจะซื้อต่อไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็ขอเก็บเงินก่อนนะคะ คือปุ๊กอะไม่ได้ซื้อทีเดียวแบบทีเดียวสิบกว่าคู่นะคะ คือปุ๊กอะเป็นคนที่แบบค่อยๆซื้อเนาะ บางคู่ก็ซื้อตั้งแต่สามปีสี่ปีที่แล้ว แล้วก็แบบสะสมมาเรื่อยๆ จริงๆอะปุ๊กอะมีรองเท้ามากกว่านี้นะคะ แต่ว่าบางคู่ก็ขายไปแล้ว บางทีไม่มีที่เก็บอะไรเงี้ย แล้วบางคู่ที่เราไม่ได้ชอบจริงๆ เราก็ขายไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดที่มีแล้วก็ที่ใส่ที่คัดมานะคะ ก็คือที่ใส่บ่อยที่สุดนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ และถ้าอยากให้ปุ๊กทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้ปุ๊กก็ไปก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย